ทักษิณกับพิธาก็ซัดกันน่วมเลยครับหาเสียงนายกอบจที่จังหวัดอุดรธานี นะครับคุณทักษิณแกก็เป็นนักการเมืองรุ่นเก่า นะครับรุ่นลุงแล้วนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วแก่แล้ว ก็เป็นพวกนักนักการเมืองรุ่นเก่าก็เน้นแจกลดแลกแจกแถม คือรุ่นเก่าก็ลดแลกแจกแถมนโยบายคุณทักษิณครับ ที่นี่เลือกพรรคเราดูแลเป็นพิเศษอืมนะครับคุณชวนก็บอกนะ เพราะคุณทักษิณแกบอกว่าอะไรเนี่ย เอ่อจังหวัดไหนเลือกเราดูแลเป็นพิเศษภาคใต้ไม่ค่อยดูแลเพราะอะไรภาคใต้เขาไม่เอาเพื่อไทยนะทักษิณก็เน้นประชานิยมอ่ะแจกอย่างเดียวแหละ นะครับหนึ่งหมื่นได้หรือยังอืม นะครับเดี๋ยวจะแจกเพิ่มอีกหนึ่งหมื่น นะครับเงินใครครับเงินภาษีอ่านะทักษิณก็จะไปแนวนี้ประชานิยมแจกอย่างเดียวค่าแรงพอไหม ตอนนี้เท่าไหร่ละสามร้อยเลยอ่าขึ้นไปหกร้อยเลย เลือกเพื่อไทยเป็นไง เป็นไงล่ะ ค่าแรงขึ้นทันทีเลยอยู่มาสิบสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ขึ้นเลยคุณพิธาก็เลยสวนไป สิบสี่เดือนแล้วจ้าคุณทักษิณ ปรากฏสิบสี่เดือนยังไม่ขึ้นเลยนะค่าแรงรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย เลือกเพื่อไทยลดทันทีปรากฏเป็นไง ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ นะครับนี่ก็เขาก็สวนไปอ่ะแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะแจกกันไปเลยครับทุกคนเลยครับหัวละหมื่น นะครับดิจิตอลวอลเล็ตเอาทำไปทำมาก็แก้ไปแก้มา เจ็ดแปด ครั้งสุดท้ายดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีนะครับกลายเป็นแจกเงินสด แจกไปแสนกว่าพายุจะหมุน ตอนนี้บ้านหมุนแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแจกไปแล้วแสนแสนกว่าล้าน เขาบอกว่าเศรษฐกิจนี่จะหมุนเลยพายุหมุนเลยตอนนี้รัฐบาลเงียบยังไม่ได้มาชี้แจงเลยว่าตอนนี้นะ พายุหมุนหรือว่า ผู้นำรัฐบาลรัฐบาลหัวหมุนก็ไม่รู้นะครับนะครับนะครับ <coughs> ถามแทนประชาชนเพราะอะไรเพราะเวลาเราหาเสียงไว้แล้วเนี่ยเราต้องทำตามนั้นไง นะจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะแจกเงินทุกคนคนละหมื่นก็ไม่แจกนะครับนะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็ทำไม่ได้นะครับอะไรต่างๆที่หาเสียงว่ามันไม่ได้ไงเพราะนั้นเราก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนว่าว่ายังไงเมื่อไหร่จะได้ นะครับนะฮะสบายๆนะครับ เอ่อนะครับ ที่ดินเขากระโดงก็เป็นเรื่องพิพาทกันระหว่างกรมที่ดินกับการรถไฟตอนนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ เถียงกัน นะครับเดี๋ยวผมจะนำข่าวเรื่องนี้มาให้นะครับ เมื่อประมาณห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนายอนุทินได้ให้สัมภาษณ์ว่าอย่ามั่วสรุปช่วยๆกรณีกรมที่ดินถูกวิจารณ์ทำผิดกฎหมายปมเขากระโดงย้ำข้าราชการไร้ส่วนได้เสียให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายขออย่าเล่นการเมืองกับปัญหาของชาวบ้าน ก็พูดง่ายๆคือคุณอนุทินพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามคำพิพากษาของศาล นะครับนะเขาบอกกำลังบอกว่ากรมที่ดินไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ได้เข้าข้างตระกูลชิดชอบ นะครับเขากระโดงก็ว่ากันไปจะเป็นที่หลวงที่เอกชนต้องว่ากันตามพยานหลักฐานตามคำพิพากษาเพราะฉะนั้น ก็อย่าไปวิจารณ์อะไรต่างๆไปใส่ร้ายไปอะไรต่างๆนี่คุณอนุทิน นะครับรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยดูแลสำนักงานที่ดินก็เล่าให้ฟัง นะครับอืม นะ คุณอนุทินบอกว่าอย่ามั่วครับพร้อมชี้แจงว่าคำพิพากษาศาลฎีกานั้นเป็นคดีของโจทก์ซึ่งเป็นเอกชนสามสิบห้ารายที่ต้องการให้ออกโฉนด โดยมีการรถไฟอยู่ในฐานะจำเลยซึ่งศาลได้พิพากษายกฟ้องไปแล้ว แต่นั่นคือสามสิบห้ารายไม่ใช่ทั้งหมดที่มีกว่าเก้าร้อยแปลงส่วนคำสั่งศาลปกครองนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สั่งให้กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิจารณาเรื่องที่ดินซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่ดินและกรมที่ดินได้ดำเนินการตามกรอบเวลาในคำสั่งศาลแล้ว หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของการรถไฟว่าจะพิจารณาดำเนินการอย่างไรต่อไปย้ำว่าทุกอย่างมีกฎหมายกำกับอยู่อันนี้ความเห็นของคุณอนุทินนะครับซึ่งดูแลสำนักงานที่ดินอย่าไปสรุปชุ่ยๆเกี่ยวกับเรื่องที่มีรายละเอียดสลับซับซ้อนทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ถ้าข้อเท็จจริงถูกต้องและเห็นตรงกันมันจบไปนานแล้วครับอย่าลืมว่ามีที่ดินอยู่เกือบพันแปลงนะครับ หากยังมีการอ้างแผนที่ที่ไม่ตรงกันอยู่ นะครับและไม่พอใจผลการสอบสวนก็ยังมีช่องทางตามกฎหมายให้พิสูจน์กันในศาลต่อไป กรมที่ดินเขาก็มีกฎหมายกรมที่ดินที่ต้องปฏิบัติตามข้าราชการไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับ เขาต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นะครับและผมกำชับไปคำเดียวว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอืมนะครับดังนั้นต้องขอความเป็นธรรมให้คนทำงานด้วยคนก็ไปด่ากรมที่ดินว่าทำไมไม่เพิกถอนนั่นนี่อะไรต่างๆนะฮะ นะครับคุณทินบอกว่ามันมีทั้งคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะอันนั้นก็โจทก์มีสามสิบห้ารายการรถไฟจำเลยแต่ที่มันไม่ใช่มีอยู่แค่นั้นนะมันมีทั้งหมดตั้งเก้าร้อยแปลงแล้วยังมีคดีที่ศาลปกครองอีกก็อยู่ระหว่างการพิจารณาก็รอก่อน นะ นะครับนะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับ เรื่องนี้คนก็มองว่ามีนามสกุลดังนะครับเกี่ยวข้องแต่เราก็แต่ก็แต่ก็เห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะ มันก็ต้องรอศาลตัดสินนะถ้าศาลไม่ตัดสินก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะครับนะสบายๆนะครับอืม พนักงานนับหมื่นเคว้งบริษัทดังเลิกจ้างโอ้โห ปลดพนักงาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน มีผลทันทีเดือนมกราท่ามกลางวิกฤตหนักหนี้ท่วม บริษัทเครื่องบินยักษ์ใหญ่ โอ้ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แล้วถึงบอกลำบากไงรัฐบาลจะไปขึ้นค่าแรงอะไรต่างตายแล้วใครก็จะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย นะครับอืมนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปประชานิยมกันเยอะเลย นะครับนะนะครับ อ่า อาจารย์เดมาแล้วนะครับอืมนะครับสบายสบายนะครับ นะนะครับเอ่อเข้ามาก็จุกรูจุกรูกันนะครับ อ่านะครับมีอะไรบ้างครับอืม มีข่าวสารอะไรบ้างที่น่าน่าสนใจนะครับอืม เปิดใจเจ้าอาวาสหัวร้อนคว้าไม้ตะพด ทุบรถส่งนักเรียนกลับรถในวัดทำเด็กอนุบาลช็อกทั้งคันยอมรับทุบรถจริงห้ามจอดรถนักเรียนในวัดเพราะสร้างปัญหาเยอะอืมเป็นพระมันต้องไม่มีโทสะไม่โกรธนะครับ หลวงพ่อทำไมใจร้อนจังเลย โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นนักเลงเก่าหรือเปล่าตอนก่อนบวชนะครับก็ ใจเย็นๆนะครับหลวงพ่อเราเป็นพระ ไม่ใช่นักเลงนะครับก็ฝากฝากนะครับก็เข้าใจแล้วครับมันมีโทสะนะอย่าลืมว่าเราเป็นพระไม่ใช่นักเลง จริงไหมครับพี่น้องครับก็อยากให้พระใจเย็นหน่อย นะครับนะ อาจารย์จิบไวน์หรือยังครับยังครับเดี๋ยวจัดรายการเสร็จแล้วก็จิบ นะครับพอไปจิบไวน์แล้วมาจัดรายการก็เดี๋ยวบางคนเขาจะว่าเอาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คนก็จะรังเกียจเอาแล้วเขาบอกว่าจิบไวน์แล้วมาจัดรายการจุกรูเดี๋ยวเขาจะบอกว่าคิดอะไรไม่ออกก็จุกรู นะครับเราก็ต้องเชื่อเขาบ้าง วัดเป็นสถานที่สาธารณะใช่ไหมครับใช่ครับแต่เขาสามารถจะจัดระเบียบให้ใครมาจอดหรือไม่จอดก็ได้นะ นะครับก็ก็ก็เป็นก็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 อย่างนั้นนะ นะครับจุกรูนะครับ จุกรูนะครับ นะนะครับอ่า อ่าอาบน้ำไปด้วยฟังจานเดไปด้วยจุกรู นะครับ อ่าไปเยี่ยมเพื่อนตั้มไม่ยังไม่เยี่ยมแล้วก็ปล่อยเขาไปนะครับติดคุกให้สบายใจไปก่อน กำแพงเพชรชัดเจนครับอืมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ อ่านะครับอืม ว่ากันไปนะครับอืมว่ากันไปนะครับ อืม นะครับมีใครจะแฉใครก็ตามสบายนะครับการไปแฉคนอื่นว่า โกงนั่นโกงนี่นะครับนะครับโดยที่ศาลยังไม่ตัดสินนี่ก็ต้องระวังระวังจะโดนฟ้องร้องนะฮะหมิ่นประมาทได้อันนี้ก็ฝากฝากนะครับพวกชอบแฉนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่โดนแฉได้รับความเสียหายก็ฟ้องหมิ่นประมาทได้นะครับ ไวน์แดงหรือไวน์ขาวครับผมชอบไวน์แดงครับนะครับเป็นกำลังใจพี่เดจุกรูจุกรู นะครับนะเกียรติจุดจุดจุดรักพี่เดดีกว่า นะครับนะ นะครับนะครับว่ากันไปนะครับธรรมะคืออะไรธรรมะก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับนะนะครับคำสอนนะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมะนะ นะครับหลวงเจ๊กลับมาหรือยัง นะครับยังครับ แกก็คงนั่ง วิปัสสนาอยู่บนหิมะที่โยโกฮาม่ามั้ง พี่เดให้ความรู้ดีมากครับ จุกรู ท่านเดชาให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับดีครับอืมนะครับ เอฟ ซี ตลอดไปธรรมะคือคุณากร เกาะสมุยก็ติดตามครับ นะ นะครับตอนนี้ ไม่ใส่บาตรพระปีนเสาแล้วอ๋อพระปีนเสานี่มันไม่น่าเรียกพระนะ น่าจะเรียกลิงมากกว่านะเพราะว่าส่วนใหญ่ปีนเสาเนี่ยเป็นพวกเป็นพวกลิงพวกอะไรเงี้ย แถวแถวลพบุรีลิงมันชอบปีนเสาไฟฟ้า ก็เป็นพระเลยไปปีนทำไม เดี๋ยวถ้าบงหลุดมาแล้วก็เห็นของเลยอ่ะกางเกงในก็ไม่มีถ้าเกิดล่วงมาเนี่ย จุกรู นะครับถ้าเกิดสบงหลุดมาแล้วกางเกงในก็ไม่มีคนก็เห็นของหมดน่ะ นะครับนะ สบายสบายนะครับรายการ อ่านะครับ หลวงพ่อบอกเตือนเป็นปีแล้วห้ามเอารถมาจอดในโรงในวัด นะครับนะครับก็เลยเป็นไงทุบกระจกซะเลยอ่ะ ไปทุบกระจกเขาเดี๋ยวมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์มันติดคุกสามปีนะทำไปเล่นไป นะนะครับว่ากันไปนะครับ อืมมีอะไรบ้างครับ นะครับนี่คุณเดพระบาทผมเทมผมทีมทนายจุกรูพิจิตรชัดเจนรักอาจารย์ครับเออนะ ล้างจานไปด้วยฟังอาจารย์ไปด้วยไม่เป็นไรนะครับอ่าดีแล้วครับอืมนะฟังอาจารย์เดดีกว่าฟังเมียด่านะครับนะครับจุกรูสวัสดีจาก อเมริกานะครับนี่คุณอะไรเนี่ยอนงนะครับโอ้เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวนะ นะครับมีตังแต่ไม่มีเวลา อ่านะครับอืมนะครับจุกรู เอฟ ซี นครนายก พยายามฆ่าติดนานไหมรับสาภาพก็สักอ่าสิบปีนะ นะครับอ่าไอ้เอาห้าปีห้าปี อ่าเมียด่าบางครั้งก็เป็นประโยชน์อ๋อ นะครับอยากรู้เรื่องเกาะกูดเกาะกูดก็กำลังถูกตั้งคำถามว่า นะครับจะตกเป็นของเขมรหรือเปล่านะครับเพราะว่านะคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนสนิทกันมากกลัวว่าจะมีปัญหาแบบนั้นรัฐบาลก็บอกไม่ต้องห่วงครับเกาะกูดเป็นของคนไทยไม่มีทางที่จะตกไปเป็นของเขมรจุกรู นะครับอืมนะครับ บางแจ็คอ๋อบางแจ็คนี่อย่าไปสนใจอะไรมาเลยมาให้ราคาเลยติดต่อไปหาทนายบอสพอบอกว่าจะแฉผมอะไรต่างปล่อยมันเถอะเลอะเทอะ นะครับมันมันก็ติดต่อมาหาผมบ่อยผมก็อยากจะคุยอะไรมาหรอก นะครับอืมเจอทนายเลี่ยราดบ้างไหมอ๋อไม่เจอแล้วเพราะเขาก็เลี่ยราดไปเรื่อย นะครับเขาเรียกว่าเลี่ยราดฉายานะ เขาไม่เรียกตรงๆเขาเรียกเลี่ยราดนะครับ นะครับ เอฟ ซี นครปฐมช่อโกงติดคุกกี่ปีครับสูงสุดไม่เกินสามปีต่อหนึ่งครั้งนะ ขึ้นอยู่ว่าโกงกี่ครั้งนะคิดเป็นครั้งครั้งครั้งไปโกงครั้งที่หนึ่งสามปีโกงที่สองสามสี่แล้วก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าโกงหลายๆครั้งเขาเรียกว่าโกงเป็นปกติธุระหรือเขาเรียกว่าโกงเป็นสันดาน นะครับเออนะสันดานเป็นคนชอบโกงอะไรเงี้ยนะโกงนะครับ นะครับ ทักษิณจะปราบยาบ้าอีกแล้วอืมผมกลับมาแล้วนะเขาชอบพูดนะทักษิณนะผมกลับมาแล้วพ่อค้ายาบ้าอยู่ไหนเดี๋ยวเรียกมาจัดการเลย นะพรรคประชาชนเขาก็บอกเรียกมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเกลียดพ่อค้ายาแต่ไปแต่ไปอะไรแต่ไปเอาพ่อค้าแป้งมาเป็นรัฐมนตรี ในสมัยของคุณเศรษฐาลูกน้องคุณทักษิณเขาก็เขาก็แซะกันไปแซะกันมาสวยงามนะ นะครับเพราะนั้นการเลือกนายกเอาเออการเลือกนายกอบจที่อุดรจะเลือกเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนก็แล้วแต่สะดวกนะ นะครับแล้วแต่ถ้าชอบรุ่นเก่าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงก็ต้องอะไรเพื่อไทยเพราะเป็นมานานแล้วแต่ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนบ้างเอาพรรคประชาชนก็แล้วแต่ชอบของเดิมชอบของเก่าชอบคนแก่ ชอบทักษิณ นะชอบรถแลกแจกฐานแถมก็เรียกเลือกใครเลือกทักษิณแต่ถ้าชอบการเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนใหม่ ยกชุดนะเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะ นะยกเครื่องใหม่ก็ต้องพรรคส้มก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกพรรคไหนก็ตามสบายนะครับ นะครับนะนะครับนะ พี่เดชอบพรรคไหนนะผมไม่ชอบพรรคส้ม นะครับแต่ผมไม่ได้ชวนให้ใครมาเลือกส้มนะแต่ผมชอบส้มเพราะว่าผมชอบเปลี่ยนผมอยากได้ของใหม่ๆไม่ชอบอะไรพวกบ้านใหญ่พวกอะไรก็ผมไม่ค่อยชอบ อยากจะเปลี่ยนบางคนเป็นมาตั้งแต่นู่นนะรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเป็นมาสี่ห้าชั่วคนแล้ว นะครับนะพอเป็นนานๆเข้ามามันจะเริ่มคดโกงอ่ะ นะครับเริ่มทุจริตเริ่มอะไรต่างๆอ่ะ นะครับงบประมาณก็เหมือนไอติมมาดูดไปดูดมาก็เหลือแต่ไม้ นะครับไม่เหลือโดนอะไรอะไรต่างๆหมดส่วนตัวผมอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนโกงบ้างเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนคนบริหารบ้าง นะนะไม่ใช่โกงกันมาตั้งแต่รุ่นปู่จนรุ่นหลานน่ะ เปลี่ยนคนอื่นเขาโกงบ้างนะคนใหม่ๆเข้าไปยังโกงไม่เป็นไม่แน่นะประเทศชาติอาจจะเสียหาน้อยหมดเพราะว่าอะไรเพราะโกงยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยถนัดยังเงื้อเงื้อเงื้องะอยู่